สวัสดีครับ งานติดตั้งโช้คฝาปิดกระบะนะครับ ตัวนี้กระบะตัวใหม่ล่าสุดของ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นรุ่น Athlete เป็นกระบะ 4 ประตู รุ่นนี้นะครับบอกเลยนะว่าฝาปิดกระบะหนักมากๆ น้ำหนัก 80 กิโลเลยนะครับ ถ้าเราไม่ติดโช้คช่วยนะครับ จะทำให้การเปิดยากมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ใส่โช้คแล้วนะครับ เวลาเปิดนะครับ ปล่อยได้เลยนะครับ ตัวโช้คจะมี 2 ด้านนะครับ เป็นโช้คสำหรับผ่อนแรงหนึ่งข้างนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวช่วยปิดนะครับ เป็นตัวซับแรงนะครับ ซ้ายขวาจะเป็นข้างดึงและข้างดันนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแก๊สนะครับ เวลาปิดก็ง่ายได้นะครับ เพียงแค่ยกเบาๆนะครับ เช่นกันนะครับ เวลาเปิด ปล่อยได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่โช้คนะครับ น้ำหนักเยอะมากๆ เราต้องคอยมารับน้ำหนักนะครับ บางทีแขนเคล็ดเลยนะครับ เพราะน้ำหนักฝาท้ายตัวนี้นะครับ หนักถึง 80 กิโลนะครับ เวลาปิดง่ายได้นะครับ เพียงแค่มือเดียวก็ได้เลยนะครับ เวลาเปิดนะครับ เรียกว่าเป็นตัวที่ช่วยที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับรถกระบะรุ่นนี้นะครับ ท่านใดสนใจเชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์